อืม
คิดยังไงว่าเพราะวันนั้นเราไม่ได้บนเรื่องการวิ่งวันนี้เราจะได้วิ่งไหม
เออว่ะ ไม่เคยคิดเลย ถ้าวันนั้นเราไม่บนใช่ไหม ก็อาจจะออกเหมือนกันค่ะ แต่อาจจะเริ่มช้า
จริงๆก็แสดงว่าเพราะการบนเนี่ยมันบังคับให้เราต้องทำ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ การบน การมีสัจจะ
อ่า
สัจจะต่อตัวเอง และวินัย
อืม
มันจะเปลี่ยนชีวิตเรา สวัสดีค่ะ ชื่อน้องปุ้ย ร้านลูกชิ้นหมูแพร่งนราค่ะ ที่เริ่มเป็นที่รู้จักใช่ไหมคะ น่าจะ มันก็จะมีประมาณช่วงม.ปลายที่แบบเริ่มแบบ เป็นที่แพร่หลายแบบคุยกันในโซเชียลอะไรอย่างงี้ ก็จะมีม.ม.ปลายจนถึงประมาณ เอ่อ มหาลัย ก็น่าจะสัก สิบ สิบเจ็ดได้นะคะ น่าจะตั้งแต่ประมาณสิบเจ็ดได้ ก็เหมือนแบบเรา ไปเหมือนแบบปลื้มๆผู้ชายคนหนึ่ง เออ แล้วเหมือนแบบสุดท้ายเราก็ อยากเป็นเพื่อนกับเขาแหละ เราก็เหมือนแบบคิดมากก็เลยไป ที่โรงเรียน ที่โรงเรียนสมัยมัธยมที่เรียนอยู่ แล้วก็ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น แล้วก็แบบไปขอพรค่ะว่าเออถ้าเกิดแบบ เขาเป็นคนดีจริง ให้เราได้กลับมาเป็นเพื่อนกัน ขอให้เขาตอบไลน์เรา เพราะว่ามันรู้สึกว่าณตอนนั้นมันมีผลทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าหนูจะวิ่งวิ่งร้อยรอบโรงเรียน ไม่ได้วิ่งแบบวันเดียวหมดนะพี่
อ๋อ
ก็คือเราแบ่งวัน
จะวิ่งครบร้อยรอบ
อ่า เราก็วางแผนเลยว่าวันนี้นะจะวิ่งสิบห้ารอบ หรือว่ายี่สิบรอบ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ประมาณนั้นค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงครับ
เพื่อคำนวณให้ครบ ก็ประมาณ
คือตอนนั้นตอนนั้นวิ่งออกกำลังกายอะไรหรือยัง
ยังค่ะ ยังไม่ได้เริ่มวิ่งออกกำลังกายด้วย
ยังไม่เริ่ม แต่แต่ไม่บนว่าจะวิ่ง
ใช่ ก็เหมือนแบบเป็นสิ่งจูงใจบังคับให้เรา
อ่า
ต้องทำ
บนในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
ใช่ค่ะ เคยได้ยินเขาแบบบอกกันว่าอยากได้ต้องทำเลย
อ๋อ
อ่า เหมือนมัดมือชกท่าน <laughs> มัดมือชกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น เราก็เริ่มทำเลยค่ะ ก็วิ่ง พอวิ่งเสร็จวันนั้นนะเขาไล่มาจริงๆไล่มาจริงๆ วันนั้นเริ่มวิ่งครั้งแรกเนี่ย สิบห้ารอบ เราจำได้เลยว่า วันถัดมาก็คือต้องหยุดก่อน เพราะว่าปวดหน้าขามาก ปวดแบบสุดๆเลยพี่แบบ เฮ้ย ความรู้สึกเวลาวิ่งครั้งแรกมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ก็ ก็วิ่งไปเรื่อยๆจน จนครบค่ะ จนครบร้อยรอบแล้ว
ใช้เวลาไปกี่วัน จำได้ไหม
น่าจะสี่วัน ก็คือแบบเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันมันไม่รู้สึกอะไรแล้วอะมันไม่ปวดแล้วอะ รู้สึกอยาก challenge ตัวเองอีก ก็เลยเฮ้ยสนามหลวงละกันเฮ้ยเราชอบอะ มีกระรอกด้วยมีนกมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนมาวิ่ง เออกันเต็มเลยมีทหารมีตำรวจอะไรอย่างเงี้ยมาวิ่งกัน เริ่มจากวิ่งสามรอบ สามรอบสนามหลวงแล้วเราก็แบบเฮ้ยมันมันได้ว่ะ เริ่มให้สัจจะกับตัวเองว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันเราวิ่งอย่างน้อยสามวัน ก็สังเกตเอาว่าพักบ่อยไหม อืมสังเกตเอาแล้วก็แบบจับเวลาสมมติว่าหนูจะเริ่มวิ่งแล้วหนูก็ดูนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นค่ะใช้จำเอาแล้วก็ ฟังเพลง ฟังบอดแคสต์บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าการวิ่งอ่ะมันทำให้ปุ้ยอยู่กับตัวเองแล้วก็ใช้ความคิดวิ่งวิ่งด้วยใช้สัญชาตญาณแล้วก็ ความรู้สึกล้วนๆเลยแบบโง่มากถ้าเกิดเรื่องสับสับอะไรของเกี่ยวกับการวิ่งอะค่ะ
แต่ว่าเคยทำห้าโลดีที่สุดที่เคยคิดว่าทำได้คือสามสิบกว่านาทีนิด
ใช่ใช่ประมาณสามสิบนาทีค่ะคือเหมือนแบบเคยโดนพ่อกดดันบอกว่าแน่ใจเหรอว่าครึ่งชั่วโมงวิ่งได้สามรอบสนามหลวงอะไรอย่างเงี้ยปุ้ยก็เลยทำให้เขาดูแล้วก็กลับมาบ้าน แล้วเขาก็แบบ เหมือนนั่งดูนาฬิกาอยู่ที่บ้าน ใช่ เหมือนที่บ้านปุ้ยเขา
เราได้
มองว่าการไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันดูไม่ปกติ เพราะว่าที่บ้านปุ้ยเขาไม่ได้ออกกำลังกายกันแล้วเหมือนแบบ เราเห็นแม่ไม่สบายเห็นพ่อไม่สบาย ลูกสาวก็เคยไม่สบายแล้วแอดมิดโรงพยาบาลแล้วนั่นคือสิ่งที่แบบ ทำให้ปุ้ยรู้สึกว่าเราต้องแข็งแรงอ่ะ อืมเลยเริ่มจากการออกกำลังกายด้วยแหละ
ให้เขาดู
ใช่มันเหมือนเหมือนเป็นจิตแบบอยากออกอะแต่ไม่รู้จะไปทำยังไงจะได้ออกไหมยังไงอะไรอย่างเงี้ย เป็นที่โรงโรงเรียนของลูกสาวเขาจัดในสมาคมสมาคมผู้ปกครองของโรงเรียนลูกสาวค่ะเขาจัด เราก็อ่ะซื้อบัตรวิ่งเนาะเราก็แบบเอ้ยมันถึงเวลาแล้วละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกฮึกเหิมอะพี่มันบอกไม่ถูกอะ
อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดเรากับการวิ่งยังไงบ้างงาน
เปลี่ยนว่าถ้าปีหน้า มีอีก ปุ้ยจะต้องเข้าเส้นชัยคนแรก ถ้าปีหน้ามีอีกแล้วปุ้ยซื้อบัตร วิ่งแล้วเนี่ยปุ้ยจะเข้าปุ้ยจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันติดหนึ่งแบบอยู่ในอันดับอะที่ต้องได้รางวัลนะ <laughs> คิดแบบนี้เลย รู้สึกว่าการมีวินัยก็ทำให้ เรา ชนะใจตัวเองอะคือปุ้ยก็มีเพื่อนผู้ชายเนาะแล้วเหมือนแบบว่าเขา หนักเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก แล้วเขาเห็นปุ้ยแบบเออทุกเย็นอะไปวิ่งไปวิ่งบ่อยๆเลย พี่เชื่อไหมผ่านไปหนึ่งเดือนเขาลดได้ห้ากิโล แค่นั้นแหละปุ้ยรู้สึกแบบ รู้สึกภูมิใจในตัวเองและรู้สึกภูมิใจในตัวเขาอะที่แบบ พอปุ้ยอยากให้เขาลดน้ำหนักนานแล้วแล้วพอเพื่อนเริ่มแบบสนใจแล้วมาวิ่งด้วยอะมันยิ่งแบบ ทำให้รู้สึกว่า เราภูมิใจแล้วที่เรามาวิ่งเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาแบบตัดสินใจมาออกกำลังกายเริ่มมาออกกำลังกายค่ะ